สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่หลังจากเนื้อหาวันพีชในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาเนี่ยในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันดีกว่านะว่าวันพีชในตอนต่อไปหรือว่ามังงะวันพีชในตอนที่ 1119 เนี่ยมันน่าจะมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างนะฮะ เพราะว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดที่ผ่านมาแล้วก็จะได้เห็นนะว่าหุ่นยักษ์โบราณที่ถูกวอลคิลี่นั่นขวิดกระเด็นเนี่ยมันได้จมลงไปในน้ำแล้วคิดนะว่าจอยบอยก่อนหน้านี้หุ่นยักษ์โบราณนั้นสัมผัสได้นะว่าจอยบอยนั้นอยู่ในเกาะนี้ซึ่งในตอนแรกที่อ่านนะว่าหุ่นยักษ์โบราณเนี่ยมันได้จมลงไปใต้น้ำผมก็ได้คิดนะว่าหุ่นยักษ์โบราณที่ปูเรื่องราวมาตั้งนานได้มีบทแค่นี้จริงดิเพราะว่าบทของหุ่นยักษ์โบราณที่อยู่ในภาคเอเคสมันคือการตื่นขึ้นแล้วก็เดินไปมาเท่ๆนะฮะเหมือนกับว่ามันกำลังจะได้มีการโชว์พลังอะไรสักอย่างแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกฮาผู้เฒ่าวาคิลี่ใช้ร่างหมูป่ายักษ์ขวิดกระเด็นตกน้ำซะงั้น แต่ว่าการที่อาจารย์โอดะปูเรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นยักษ์โบราณขนาดนี้เนี่ยบวกกับเรื่องราวในตอนสุดท้ายของตอนที่บอกนะหุ่นยักษ์โบราณมันสัมผัสได้ถึงจอบอลและก็นิกะซึ่งนั่นก็คือลูฟี่ที่ได้ใช้ร่างเกียร์5อีกครั้งมันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าในเนื้อหามังงะในตอนต่อไปเนี่ยหุ่นยักษ์โบราณนั้นจะขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มีบทอีกครั้งหรือเปล่าเพราะว่าการที่จะตัดบทหุ่นยักษ์โบราณแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูเป็นการเสียของกันไปสักหน่อยนะฮะแต่ในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็เริ่มทำการหลบหนีออกจากเอเคแล้วเพราะฉะนั้นมันก็น่าสนใจนะหุ่นยักษ์โบราณจะมีส่วนในการช่วยเหลือลาซันนี่ที่กำลังจะโดดลงมาในน้ำตามพวกลูฟี่หรือไม่ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าในตอนที่พวกนามีเนี่ยยังอยู่บนก้อนเมฆที่เกาะเอเคสเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าแผนการหลบหนีในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มหมวกฟางนั้นยังเพิ่งเริ่มหลบหนีเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมนะว่าในตอนนี้โซโลเขานั้นกำลังต่อสู้กับห้าผู้เฒ่านาสุจุโร่ซึ่งมันคือเรื่องราวที่มันน่าสนใจแต่ว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็กลับไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องราวพวกนี้สักนิดเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะได้มีการตัดภาพไปที่โซโลและก็นาสุจุโร่ว่าการปะดาบกันระหว่างพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยมันเป็นยังไงและการต่อสู้นั้นไปถึงไหนแล้วและที่สำคัญเลยนั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับดาบคิเดสึที่ทางโซโลและก็นาสุจุโร่นั้นทิ้งประเด็นไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยในตอนต่อไปก็อาจจะได้มีการเกริ่นถึงเรื่องราวพวกนี้ละมันเนี่ยก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่เนื้อหาในอนาคตเกี่ยวกับดาบตระกูลคิเดสึและก็เรื่องราวเกี่ยวกับวาโนะที่ในตอนนี้ได้มีการเปิดเผยนะว่าดาบคิเดสึ2เล่มเนี่ยมันถูกตีมาจากวาโนะนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เลยมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่านาสุจุโร่เขานั้นเอาดาบเล่มนี้มาจากไหนและเขาเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับประเทศวาโนะมากแค่ไหนกันแน่ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่าเนื้อหาในตอนต่อไปการต่อสู้ระหว่างโซโลและก็นาสุจุโร่มันก็น่าจะเป็นการตัดภาพมาแค่เล็กน้อยแล้วก็ปูเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับดาบที่ได้สื่ออะไรพวกนี้และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็น่าจะตัดภาพไปที่เรื่องราวอื่นมากกว่าเพราะว่าในปัจจุบันมาคัดมาที่อยู่ในร่างนกยักษ์เขานั้นไล่ตามพวกลูฟี่และก็เรือจากเอลบามาใช่ไหมฮะซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจเพราะว่าในตอนล่าสุดนั่นคือลูฟี่ในร่างเกียร์5นิกะกับบอนนี่ที่ใช้พลังอนาคตที่บิดเบี้ยวในการกลายร่างเป็นนิกะได้เหมือนกัน ซึ่งนั่นคือประเด็นร้อนในตอนล่าสุดที่บอนนี่เนี่ยจู่ๆเธอนั้นก็สามารถกลายร่างเป็นนิกะผลปีศาจในตำนานได้เหมือนขนาดนั้น ซึ่งในตอนต่อไปก็น่าจะได้เห็นบอนนี่เนี่ยโชว์ความสามารถและก็พลังในการก๊อปปี้นิกะว่าเธอนั้นมีพลังและก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ในเรื่องวันพีซเนี่ยเวลาที่มีอะไรที่มันว้าวและเวอร์เกินจริงในตอนต่อไปเนี่ยก็มักจะได้มีการเปิดเผยข้อเสียมาตลอดอย่างเช่นความสามารถของบอนนี่เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเลียนแบบความสามารถลูฟี่ได้ 100% อยู่แล้วและที่สำคัญความสามารถอนาคตที่บิดเบี้ยวของบอนนี่เนี่ยมันมีเวลาจำกัดและก็ใช้ได้ไม่นานใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวที่บอกนะบอนนี่เธอนั้นใช้ความสามารถนิกะได้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าความสามารถและนิกะในตอนนี้เธอนั้นใช้ได้ไม่นานก็เท่านั้น เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวนั่นคือความสามารถบอนนี่เนี่ยอย่าลืมนะว่าเธอนั้นมีความสามารถในการเพิ่มลดอายุขัยเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าร่างนิกะของบอนนี่มันอาจจะมีความโกงที่มันมากกว่าลูฟี่และกับการที่มีเวลาจำกัดอะไรพวกนี้ก็เป็นได้นะฮะและก็อย่าลืมนะว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้มีการบอกนะบอนนี่ความสามารถพลังผลปีศาจของเธอนั้นตื่นหรือยังซึ่งมันก็น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดความสามารถของเธอนั้นตื่นขึ้นเนี่ยเธอนั้นจะใช้ความสามารถพลังนิกะได้มากขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในตอนต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ผู้ที่มีพลังนิกะสองคนนั่นคือลูฟี่และก็บอนนี่ได้ทำการต่อสู้กับมาคัดมากลางอากาศซึ่งมันคือการต่อสู้ที่น่าสนใจที่นิกะสองคนเนี่ยจะร่วมมือกันต่อสู้กับฮาผู้เฒ่าและการที่มาคัดมาที่เป็นห้าผู้เฒ่าที่ตามมาได้คนเดียวเนี่ยนั่นก็หมายความว่าการที่เขานั้นต้องต่อสู้กันนิกะสองคนมันคือการที่เขานั้นโดนลุมแล้วก็เสียเปรียบ และถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ตายเนี่ยแต่มันก็จะมีโอกาสในช่วงเวลาที่เขานั้นกำลังฟื้นฟูร่างกายเนี่ยเขาน่าอาจจะจมน้ำหรือแม้กระทั่งไม่สามารถขัดขวางพวกลูฟี่ได้ทันใช่ไหมฮะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะทำให้ในตอนต่อไปเราได้เห็นหรือเปล่านะมาคัดมาความสามารถที่แท้จริงของเขานั้นเป็นแบบไหน หรือว่ามาคัดมาในร่างไฮบริดเนี่ยอาจจะได้มีการเปิดเผยในตอนต่อไปหรือเปล่า และก็แน่นอนนะว่าสำหรับคนที่รอดากอนมาที่เอเคเนี่ยก็คงทำได้แค่รอต่อไปเพราะในปัจจุบันดากอนนั้นยังฟังข่าวและก็ไม่เคลื่อนไหวอะไรสักนิด และเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมานี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะที่จะได้มีการมาวิเคราะห์กันนะว่าเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีเนื้อหาอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างแต่ก็อย่าลืมนะว่าเนื้อหาพวกนี้เป็นแค่การวิเคราะห์แล้วก็มาคุยกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ